พี่โน้ตคะรถอะเป็นคราบขี้นก
อืม อืม
ทำยังไงดีคะ
ก็คราบขี้นกเนี่ยมันก็ต้องดูรอยก่อนบางรอยมันก็ขัดออกบางรอยมันก็ขัดไม่ออกมันอยู่ที่ว่า
อืม
นกอะมันกินอะไรมาแล้วก็ตอนที่โดนเนี่ยมันโดนนานแค่ไหนด้วยถ้าโดนแล้วรีบล้างออกก็อาจจะออกหรือบางทีอาจจะทิ้งคราบแต่ทิ้งไว้นานเกินก็อาจจะด่างอ่าคราวนี้อย่างที่บอกมันมีสองแบบ
อืม
ขัดออกกับขัดไม่ออก
ขัดออกเป็นแบบไหนอะคะพี่
ขัดออกคือลักษณะเป็นคราบขี้นกเฉยๆคือเวลาเราล้างเราล้างรถไปแล้วแล้วมันเป็นคราบเป็นดวงๆอ่าเป็นคราบๆเทาๆอยู่บนสีรถ
อ่าค่ะ อืม
สังเกตส่วนใหญ่จะชอบอยู่บนฝากระโปรงหน้าหลังคาอ่าไอแบบอย่างเงี้ยจะขัดออก
ฝาโปรงหลังคาใช่
อ่า
อืมแล้วแบบไหนที่ขัดไม่ออกอะพี่เป็นยังไง
แบบขัดไม่ออกดู detail ของขี้นกในในดวงของขี้นกนั่นน่ะมันจะเป็นแตกลายงาเป็นเหมือนดินที่มันแห้งแล้งตามภาคอีสานนะเห็นป่ะ
อ๋อเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมพี่
อ่าอยู่ในคราบขี้นกอีกทีนะเป็นริ้ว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 อ่ะถ้าแบบนั้นนะขัดไม่ออกเพราะว่าสีรถแลกเกอร์มันแตกแล้วมันพองขึ้นมาแล้วอ่าอย่างนั้นไม่ออกทำสีอย่างเดียว
อ่าอ่า อืม อืมแบบที่ขัดออกนี่ขัดไปแล้วสีมันจะแหกไหมอะ
ถ้าอย่างนี้ก่อนถ้าโดนมาแล้วยังไม่เป็นริ้วๆนะ
อือหือ
เราก็ใช้น้ำยาขัดหยาบขัดส่วนใหญ่ขัดที่บ้านเองขัดไม่ค่อยรอดเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบแน่นอ่าขัดเนี่ยมันไม่แหกหรอกถ้าคนขัดเป็นแต่สีตรงนั้นจะบาง แต่ถ้าโดนซ้ำๆเนี่ยแล้วขัดอยู่ที่เดิมๆเนี่ยก็มีโอกาสที่สีมันจะแหกไอ้สีแหกเนี่ยคือไอ้สีรถอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นสีเทาๆขาวๆขึ้นมาเลยอันนั้นคือสีแหกแล้วอ่า
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการปกป้องยังไงไหมคะ
วินมันจะมีวิธีปกป้องแล้วก็วิธีการหลีกเลี่ยงอ่า
อืม
ปกติเอาแบบง่ายที่สุดก่อนคือการหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจอดรถตรงไหนส่วนใหญ่อะสังเกตไหมว่าเราไปจอดตรงไหนแล้วได้ขี้นกมา
ใต้แนวสายไฟเลย
อ่าแล้วไปทำอะไรถึงต้องไปจอดรถใต้แนวสายไฟ
ก็ช่วงกลางวันเนี้ยพี่ต้องไปจอดรถไปทานข้าว
อืม อ่า คราวนี้สายไฟนกมันชอบมาเกาะแล้วมันขี้ลงมาแล้วมันจอดรถกลางแจ้งผิวรถมันร้อนพอผิวรถมันร้อนปุ๊บเวลาขี้นกตกมาปุ๊บแป๊บเดียวมันแห้งมันจะทิ้งคราบเลยต่างกับจอดในโรงรถที่บ้านแล้วนกมาเกาะแล้วมาขี้ไอ้พวกนี้ล้างออกไม่ค่อยทิ้งคราบ
อืม อ่า
อ่าประมาณนี้คราวนี้ก็ต้องเลี่ยงต้องดูก่อนเลยมีสายไฟไหมมีต้นไม้ไหมเลี่ยงไปจอดรถที่อื่น อ่าเลี่ยงได้ไหม
ไม่ได้เดินไกลเหนื่อย
เนี่ยอ้วนแล้วเดินบ่อยๆหน่อยจะได้มันจะได้ผอมไปจอดไกลๆหน่อย
ไม่เอาขอวิธีการปกป้องดีกว่า
อ่าถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องมาปกป้องคราวนี้ปกป้องเนี่ยมันก็จะมีแบบปกป้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเอาแบบไหนก่อน
เอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนดีกว่า
ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีวิธีเดียวเลยบนโลกใบนี้คือ ติดฟิล์มใสกันรอยแต่ราคามันสูงอ่า
เท่าไหร่อะคะ
อ่าถ้าติดเฉพาะชิ้นแล้วกันส่วนใหญ่มันชอบเกิดบนฝากระโปรงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าฝากระโปรงชิ้นเดียวเอาแบบถูกๆกันนะเกรดถูกๆสามสี่พัน
อืมใช้
ถูกๆนะ
ใช้ได้นานไหมอะ
ปีนึง
หุยปีเดียวก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกเนี่ยเหรอ
เอ่อทำสีคุ้มกว่าป่ะ
ใช่ทำสีคุ้มกว่านะ
<laughs> แต่ถ้าเอาดีๆแปดพันถึงหมื่นเลยนะฝากระโปรงชิ้นเดียวอ่ะ
อืมอยู่ได้นานไหมคะ
อยู่ได้ห้าปี
ก็คุ้มนะ
คุ้มแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกบางคนไม่มีตังค์บอกว่าทำสีดีกว่าแต่ทำสีบางทีทำมาเนี่ยแผลเล็กๆแค่นี้ไม่ทำหรอกปล่อยไว้อย่างนั้นนะปล่อยจนมันโดนชนเลยอะจนมันอาถึงจะไปทำแล้วทำเนี่ยบางทีเนี่ยสีมันก็เพี้ยนไม่เหมือนเดิมอ่าเอาเอาแบบถูกๆลงมาหน่อยไหม
อืม อืมอืม อ๋อ ขอฟังแบบถูกๆลงมาหน่อยก็ได้
เอาถูกที่สุดเลยไหม
ได้ค่ะ
ถูกที่สุดก็ต้องออกแรงเยอะหน่อยคือการเคลือบสีบ่อยๆอ่าซื้อมัน
ต้องต้องออกแรงเองด้วยเหรอ
เอาเอาก็อย่าเอาถูกดิ
งั้นขอฟังหน่อย
ก็ซื้อน้ำยาเคลือบสีมาในเน็ตก็ได้เอาแบบสเปรย์ฉีดๆคนละสามสี่ร้อยล้างรถทุกครั้งก็ฉีดเคลือบเองทุกครั้งล้างรถเองป่ะล่ะ
ไม่ล้าง
ไม่ล้างเลยเหรอ
ใช่ขี้เกียจ
ไม่ล้าง ถ้าอย่างนั้นปล่อยมันเป็นรอยไปเถอะ
แล้วไปเคลมสี กลัวสีเพี้ยนอีก
ก็ เออก็ อ่ะอีกแบบหนึ่งถ้าไม่มีเวลาทำขนาดนั้นเคลือบแก้ว อ่าเคลือบแก้วก็หลักพันตั้งถูกๆก็สามสี่ห้าพันไปถึงหลักสองสามหมื่นแล้วแต่เกรดคุณภาพอันนี้ก็กันได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะไม่ทำให้เป็นแบบเป็นผิวแตกๆยังไงก็เป็นอาจจะทิ้งคราบแต่ล้างแต่ว่าถ้าทิ้งคราบเนี่ยยังไงมันขัดออกไง
อืม อื ม อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นแตกๆอ่ะมันขัดไม่ออกแต่ถ้าเราเคลือบแก้วหรือเคลือบแว็กเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นแตกๆเนี่ยแทบไม่มีเต็มที่ทิ้งคราบ
โอ้งั้นแสดงว่าเราปกป้องไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหมคะพี่
อ่า อ่าถ้ารู้วิธีแล้วก็ควรปกป้องก่อน
โอเค
นะไหม
งั้นเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวจะมาตาม
เก็บตังค์กี่เดือน
สักสองสามเดือนสี่เดือน
โอ้ อย่างนั้นต้องเลี่ยงก่อนนะช่วงเก็บตังค์อ่ะอย่าเพิ่งไปจอดรถใต้ๆหรือถ้าโดนขี้นกมาแล้วรีบล้างออกอย่าทิ้งไว้หลายวันเดี๋ยวด่างโอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเคไปเก็บตังค์ก่อนไปนะอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเค